สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง เลขาธิการคณะกรรมการปปชนายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเปิดเผยถึงกรณีการนำเสนอข่าวศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคสองพิพากษายกฟ้องนายอิทธิพลคุณปลื้มกับพวกรวมห้าคนกรณีออกใบอนุญาตก่อสร้างอาคารโดยมิชอบเนื่องจากโจทยื่นฟ้องเกินระยะเวลาจึงขาดอายุความข้อเท็จจริงปรากฏว่าเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สำนักงานปปชได้รับคำกล่าวหาร้องเรียนนายอิทธิพลคุณปลื้มเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกเมืองพัทยากับพวกเข้ามีส่วนได้เสียในการก่อสร้างโครงการ Waterfront Suites and Residence และพิจารณาออกใบอนุญาตก่อสร้างอาคารโครงการดังกล่าวเมื่อวันที่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และการพิจารณาต่อใบอนุญาตก่อสร้างอาคารครั้งที่สองพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าโดยมิชอบด้วยกฎหมาย จากการตรวจสอบข้อเท็จจริงและรวบรวมพยานหลักฐานฟังได้ ว่าการกระทำของผู้ถูกกล่าวหากับพวกมีมูลตามคำกล่าวหา คณะกรรมการปปชจึงมีมติเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแต่งตั้งคณะกรรมการไต่สวนเพื่อไต่สวนข้อเท็จจริงและแจ้งข้อกล่าวหาให้ผู้ถูกกล่าวหากับพวกทราบ ต่อมาวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกคณะกรรมการปปชมีมติชี้มูลความผิดนายอิทธิพลคุณปลื้มกับพวกว่ามีมูลความผิดทางอาญาตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด โดยส่งรายงานและสำนวนการไต่สวนและเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องในเรื่องไต่สวน ไปยังสำนักงานอัยการสูงสุดในวันที่สามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกและเนื่องจากคดีใกล้ขาดอายุความสิบห้าปี ในวันที่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ปปชจึงมีการประสานงานและติดตามสอบถามความคืบหน้าไปยังสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาคสองสำนักงานอัยการสูงสุดเป็นระยะ ต่อมาสามสิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาคสองได้มีหนังสือแจ้งว่าอัยการสูงสุดมีคำสั่งรับดำเนินคดีอาญาฟ้องนายอิทธิพลคุณปลื้ม ผู้ถูกกล่าวหา กับพวกรวมสิบรายแจ้งให้นำตัวผู้ถูกกล่าวหาไปส่งและยืนยันตัวผู้ถูกกล่าวหา ต่อพนักงานอัยการในวันที่สี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเพื่อดำเนินการยื่นฟ้องผู้ถูกกล่าวหาทั้งสิบรายต่อศาลอาญา คดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคสอง ปรากฏว่าวันที่สี่กันยายนผู้ถูกกล่าวหาในกลุ่มพิจารณาต่ออายุใบอนุญาตก่อสร้างอาคารครั้งที่สองจำนวนห้ารายได้ไปรายงานตัวต่อพนักงานอัยการณสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาคสองศาลได้ประทับรับฟ้องและแจ้งผู้ถูกกล่าวหาในกลุ่มพิจารณาออกใบอนุญาตก่อสร้างประกอบด้วยนายอิทธิพลคุณปลื้มกับพวกสี่รายไม่ได้เดินทางมาพบพนักงานอัยการตามวันและเวลาที่กำหนด จึงขอให้สำนักงานปปชยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอออกหมายจับ ศาลได้ออกหมายจับตามคำร้องเมื่อวันที่ห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาคสองได้มีหนังสือขอให้สำนักงานปปช.ดำเนินการออกหมายจับนายอิทธิพลคุณปลื้มกับพวกใหม่อีกครั้ง โดยขอให้ศาลโปรดระบุหมายเหตุไว้ในหมายจับว่าผู้ถูกกล่าวหาได้หลบหนีไปเมื่อวันที่เท่าใดตามมาตราเจ็ดแห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ประกอบมาตราสิบสามแห่งพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ศาลได้ออกหมายจับตามคำร้องใหม่ในวันที่เจ็ดกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยระบุในหมายเหตุว่าผู้ถูกกล่าวหาได้หลบหนีไประหว่างถูกดำเนินคดีจึงมิให้นับระยะเวลาผู้ถูกกล่าวหาหลบหนีรวมเป็นส่วนหนึ่งของอายุความตามมาตราเจ็ดแห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และตามมาตราสิบสามแห่งพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ภายหลังจากนั้นได้มีการติดตามตัวผู้ถูกกล่าวหาตามหมายจับนายวิทยาสิรินวรชัยมาดำเนินคดีเมื่อวันที่สิบสองกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายพิเชษฐ์อุทัยวัฒนานนท์กับนายยติพงษ์อินทรรัตน์ เมื่อวันที่สิบสี่กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และนายเอกพงษ์บุญชายและนายอิทธิพลคุณปลื้มเมื่อวันที่เก้าตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศาลได้ประทับรับฟ้องทุกราย กรณีศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคสองมีคำพิพากษาว่าโจทยื่นฟ้องเกินระยะเวลาดังกล่าวคดีโจทก์จึงขาดอายุความในเรื่องนี้อยู่ระหว่างขอสำเนาคำพิพากษาเพื่อเสนอต่อคณะกรรมการปปช.พิจารณาต่อไป